แค่เรือ มีเห็นตัวเป็นเป็น
อีแก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาเวิง
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสจ้า
ได้กินแล้วจากต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งใน
เสียงต้องมา
สยามโอ้ก็ล้นลาม
เฮ้ย
ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย
เฮ้ย โอ้โห
เจนิดบางนิดอาลูกขับปลาน้องจ่าพี่จ่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมะช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ จี้ไปค่ะ
ตอนนี้ศิลปินเราลงไปบอกบุญอีกรอบหนึ่งครับร่วมกันทำบุญครับมากน้อยไม่เป็นไรเอาโชว์หน่อยหนู เฮ้ย เอาคืนนี้แสดงอยู่วัดเจริญบุญคลองสิบหนองเสือเปิดถุงจ้า เฮ้ย
อีแก้ว ปิ้งไก่ ขายดิบขายดี
เฮ้ย
คือกระชอนตอนนี้
อ่ะ โอ้เฮ้ย
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่แท้ไม่ยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้าน
เฮ้ย
เนื้อมันอร่อย ผัดไปผัดมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมาช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
เอ้ย
สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้โหน่ารักทั้งคู่ เฮ้ย
เขิน
เฮ้ย
อีแก้ว ปิ้งไก่ ขายดีขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่ใครเลี้ยงซื้อมาแต่มาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่หนีใครมาเนื้อมันอร่อย
เฮ้ย เฮ้ยเด็กข้างหลังหมดแล้วเฮ้ย
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมาช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
วันนี้น้องเอ็นกับน้องบาสปล่อยปล่อยโคกระบือมาแล้วนะจ๊ะเฮ้ย
พี่คะ
เฮ้ย เต้นได้ดีน้องไอยืนมองอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
องค์ราชธิดา สุภสิทธิ์ อยากใช้ ชีวิตเป็นหญิง คงสวยสดใส ไปทุกสิ่ง สวยไม่หยุดนิ่ง เหล่านี้ สัญญกรรมเมื่อไหร่จะทำให้ผู้ชายร้อนลุม แล้วจะไปประกวดมิสแกรนด์ปทุมธานี
เออ เฮ้ยฮะ เฮ้ยโอ้โห
อีจี้ เดี๋ยว จี้เป้าออกจี้ อืม
อ้าว
แอนจี้เธอด้วยเนี่ย
อ่ารับรางวัลก่อน
ขยันตีแท้เด
เออ
ใครคะแองจี้เอาขอบคุณค่ะ
แองจี้เธอมาเร็วๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเอา
ขอโทษค่ะใครครับ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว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 
ขอบคุณจ้ะ
ลิเกไม่ใช่คณะละครสัตว์
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากัมากค่ะ
ขอบคุณคร บ โอ้ยขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณจ้า
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณจ้า
ได้ได้
โอ้ยขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอเวลา
ฮะ
ขอบคุณนะคะ
นิดนึงครับขอบคุณรางวัลนะครับมอบกับผลิตเงินเวทของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณจ้า โอ้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะที่มีให้กับแองจี้นะคะแล้วก็สุประสิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะนี่ใครคะใครคะอ๋อได้มาแล้วเดินกลับค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ใครคะอ๋อพี่เอสพี่เอสเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
เออของฉันนี่คือเออ
แป๊บหนึ่งก็ใจเย็นรอก่อนรอก่อนเธอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยากจะบอกว่าคนเยอะมากเลย
เออคนเต็มเลยเนี่ยจี้
แต่ระวังนะไปเข้าห้องน้ำน้ำไม่ไหลนะ เขาไปมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเอ่อกระเทย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็แปลกๆนะเอาคนเจ้าชู้มาเล่นเป็นกระเทย
อ่ารางวัลก็
ใครก็เจ้าชู้ฮะแอนจี้
นะคะ เอาแล้วเสือผู้เสือผู้หญิงไง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มือเขาสั่นพี่ ไม่ต้องรีบค่ะค่อยๆเอาของค่ะของค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะคนว่างๆเรียกได้ค่ะคนยืนว่างๆก็เรียกได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะให้เอ่อพระองค์ท่านสุภสิทธิ์รับรางวัลก่อน อุ้ยคนเยอะน่ามากเลยอะมากันก็ได้กี่โมงเนี่ยเธอมาจองที่เนี่ย
เขามาน่าจะมาไวเลยอ่ะ
มาไวกันไหม
ค่ะ
สามโมงเช้าหรือเย็น สามโมงเย็นใครบอกหกโมง
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
หกโมงนั้นมาใส่บาตรหรือเปล่าคะ
ครับ ขอบคุณครับผมเลยครับ
ด้านล่างก็ยังมีเอ่อศิลปินนะครับเดินเรี่ยไรนะครับใครอยากร่วมทำบุญก็
ขอบคุณน้องสาวด้วยครับครับ
ใจร่วมทำบุญนะครับ
ด้านล่างมี ทำบุญได้ค่ะ
รายได้ก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นของทางวัดครับพี่น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะทางด้านนู้นอีกน้องเอสขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโอ้ยน่า
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ปลาบปลื้มใจคนเยอะหนา
ครับ
ทุกนิดเลยครับ
แน่นมากเลย
อืม
คนดงคนดูข้างนอกข้างนอกก็บัตร วี พี เท่าไหร่เนี่ยฮะแล้วก็ประกาศนะคะด้านข้างๆเนี่ยระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กมันอาจจะมีไฟกระแสไฟวิ่งอย่าไปจับเหล็กนะคะอันนี้เป็นห่วงค่ะเพราะถ้าเกิดมันดูดเดือดขึ้นมาเนี่ยมันจะอันตรายแล้วก็นั่งตรงนั้นระวังลำโพงนะคะ
อืม
เพราะถ้าเกิดมันล่วงมามันมันไม่ค่อยปลอดภัยนะคะบอกก่อนนะคะ
ครับ ครับผมเลยเลยครับ
แล้วทำไมวันนี้ถุงน่องกูขาดขนาดนี้เนี่ย เพิ่งจะสังเกต
แอนจี้
เพคะฝ่าบาท
เธอนี่สวยวันสวยคืนเลยนะ
เอาไม่ได้หรอกคนเราเกิดมาอย่าหยุดสวยอย่างที่หม่อมฉันเคยบอกในทุกๆวันไม่งั้นผู้ชายจะมองเราได้ไงล่ะฝ่าบาท
ฝ่าบาทเดี๋ยวค่อยเข้าไปนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไงหนุ่มกรรชัยกับเจ๊กระบุ๋มมาคุยกันอยู่
จะกระบุกพ่อมึงเด้
นี่
อะไร
คนไหนจะกระบุกพูดดีๆ
นี่ไอชุดแดงเนี่ยเจ๊กระบุ๋ม
เออ
เดี๋ยวมันก็ มาขอเข้ามาลาบวชอีกแล้ว
แต่รูปร่างเขาเหมือนจักรเล่เฉยๆ
เออ
เข้าไปคุยกับเขาฝ่าบาทตักเตือนสั่งสอนเลยวันนี้
นี่ฝ่าบาทเดี๋ยวจะพาไปดูผู้ชายไปไหม
ไปสิ
ไปดูทหารมาทหารองครักษ์พกใหม่ๆมาเฮ้ย
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ถวายโคไม่อยากฝ่าบาท
โอ้ย มึงนั่งดีๆหน่อย
อะไรล่ะกูเป็นผู้ชาย
ไอ้ดีๆนั่งดีๆลุกลุก ไอ้เบลอะไร
มันก็ขาดอยู่แล้วมึงจะฉีกหาพ่อหัว
ก็เล่นทุกคืนเลยนะมึงเนี่ยขาดทุกวัน
ก็มึงฉีกกูมึงไปไหนก็ไปไปอย่ามาลวนลามกูกูไม่ชอบ
แต่สวยเหมือนกันนะเนี่ยเปลี่ยนชุดได้ทุกคืนเลยอะ
เอาไม่ได้หรอกเป็นผู้หญิงกูชุดเยอะ
มึงอยากเป็นมิสแกรนด์ไหม
ความใฝ่ฝันของกู
อยากเป็นมิสแกรนด์ไหนพูดแบบมิสแกรนด์หน่อยแล้วก็ตอบคำถามกูให้ได้
ได้ที่นี่ที่ไหนวัดเจริญบุญใช่ไหม
ว่าเจริญบุญ
เอาคลองสิบหรือคลองสิบเอ็ด
เอานี่กว่ามิสแกรนด์ลูกศิษย์หลวงพี่จี๊ด
อ่านี่นะ
เออ
สวัสดีค่ะดิฉันแองจี้นี่กูยังไม่ได้ประกาศเลยไอเด็กคนนี้เนี่ยมองกูแล้ว
ไม่ที่มองมึงมันจะขายน้ำให้มึงเปล่า ดูดีๆ
พี่ช่วยนะพี่ช่วยนะสองแก้วอ่ะพี่ช่วยซื้อได้ค่ะ
เฮ้ยมาเลยมาเลยเร็วๆมานี่เลย
มามามานี่มามาเดี๋ยวพี่ซื้อ
เออเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจมา
นี่
มามาเดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่ซื้อขอบคุณค่ะแก้วเท่าไหร่หนู แก้วละสามสิบ
สามสิบให้มันไปหกสิบ
ก็ให้ไปเลยร้อยหนึ่งแหมอีบาส
เออ มึงได้รางวัลตั้งเยอะให้มันไปเลยร้อยหนึ่งสงสารมัน
เออ ใจป่าป่านั่นนี่ปลาหมึกคนนั้นด้วยนนเขาเดินมาคู่กัน
นี่เพ่เพ่เพ่มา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 
เออมาเลยกลับมาเลย
มามา มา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 เลยเออ
เออจ่ายเข้าไป
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายมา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 
เออ ไม้เท่าไหร่เบลถามสิ
ไม้เท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่ ไม้ละห้าสิบ
โอ้ยกูไม่แดกอะแพงยัง
เฮ้ย มึงพูดอย่างนั้นได้ไง
หยอกหยอกเลยพี่
พี่บาส มึงนี่
หนูล้อเล่นค่ะอย่าถือสาหนูหนูก็เธอคนบ้าอ่ะพี่มามาพี่พี่หนูช่วยซื้อค่ะไม้เท่าไหร่คะ
โอ้
เออ
ห้าสิบบาทมึงจะกินกี่ไม้
อยากกินทั้งหมดเลย
นี่อีเบลเอาให้เหลือให้พ่อกินมั่ง
อ่าสองไม้สองไม้
อ่าเอาสองไม้
อ่าสองไม้สองไม้
กูก็ไม่น่าไปทักเขาเลยเสียเงินจนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยสิบห้าบาท เดี๋ยวกูช่วย
เท่าไหร่นะ
ไม้ละห้าสิบสองไม้
เออ
สองร้อย
มึงคิดดีๆนะเดี๋ยวอีบ้านขาดทุน
เออร้อยหนึ่งเออขอบคุณครับ
อื ม
พี่พี่ขายพัดเหรอ กูร้อน
มึงร้อน
อันเท่าไหร่ถามเขาเลยอันเท่าไหร่
อันเท่าไหร่คะ อันละสามสิบ
กี่อันมีทั้งหมดกี่อันมาถาม
มีกี่อันคะ
เออนี่แหละเราต้องอย่างนี้เห็นไหม
เออสามหนึ่งสามสามสองเนี่ยมึงปล่อยโคแล้วมึงก็เออทำทานสัก
เออ
เท่าไหร่นะ
หน่อยเว้ย
กี่อันนะมานี่กี่อัน
สามสิบ
อ่ะสามสิบบาทจ่ายหนึ่งสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสองร้อยอันนี้สองไม่ใช่
เอาไปทั้งพวงไป ไป ใครจะเดินมาเดินมาขายที่เดียวเลย
โอ้ย
อันเนี้ยสองร้อยให้เขาไปสองร้อย
นี่นี่ นี่นี่ให้เอาไปเลยขอบคุณมากมาก
สองร้อย
เออมานี่มานี่
ค่ะ
สองร้อย
ไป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 
น้องสาวเอาพัดไปมานี่
เอออ่าไปลูกเออแจก
เออมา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 น้อง
โอ
พัดแจก
ด้วยมา
้ยพวกคุณจริงๆใจบุญเหลือเกิน
มา
ใจบุญจริงๆใจบุญแต่ทุนคนอื่น
มาค่ะลูกมาค่ะ
พวกมึงนี่จริงๆเชียร์
มาค่ะลูกมาเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะ เออเอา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  ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออแจกแจกพัดเออแจกนั่นแหละ
เอาคนที่ไม่มีนะคะขอคนที่ไม่มีนะคะ
อ่าไปไปอ่าพี่บาสเขาเหมาแล้วพี่บาสเขาเหมาแล้ว
เอ อ อ่าโอเคค่ะไปค่ะ
อ่านั่นแหละอ่า
ไปไปไปเอา
โอ
พี่บาสเขา
ไปค่ะ
เคค่ะจบค่ะจบค่ะ
เหมาแล้ว โอเค
นะคะ
อ่าเสื้อเสื้อตัวเท่าไหร่ครับเสื้อ
เฮ้ย
นี่ให้แม่ให้แม่มึงไปซื้อ
เข้าเรื่อง เออ
อีเวนเข้าเรื่อง
ไปรับตังค์ด้วยนนเห็นไหมนน
โอ้มาแล้ว
ทำไมมึงได้รางวัลช้าจังวะอีเบล
ขอบคุณครับ บาสด้วยบาสด้วยนี่เขาให้มึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขอบคุณนะเออ
เอาให้หนูด้วยเหรอขอบคุณมาก
เออเห็นไหมน่ะ
พี่เขาให้มึง
ค่ะคุณพี่ขาเนี่ยเราใจบุญเราก็ต้องได้คืน
นั่นไงเจ้ากรรมนายเวรถีบเข้าแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
เออ นี่เออ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ
อุ้ยเมื่อกี้เสียไปสามร้อยได้คืนมาตั้งร้อยหนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณหยอกค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเออเนี่ยเขาให้มึงคืนแล้วเนี่ยเออนั่นแหละ
เบล อุ้ยขอบคุณมากมากค่ะ
นั่นแหละขอบคุณครับและพอมึงเห็นพ่อค้าแม่ค้าเดินหน้าโรลิเกมึงวิ่งเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะที่มีรางวัลน้ำใจกับ
เฮ้ยตูนออกเลย
ยอม
ไปเลย
เลิกเป็นกระเทยซะ
กูไม่เลิก
บอกให้มึงเลิก
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
ไอ้ฝ่าบาทมันไม่เลิกอ่ะ
ไม่เล่าพวกมาคุยกับมันเลย
อ้าว กูตายแล้วมีกระเทยเด็กด้วย
ก็ดีกว่ากระเทยแก่แล้วกัน
อุ้ย
ใครแก่
ทั้งคู่อ่ะ
ฉันไม่เกี่ยวฉันไป
ปากคอร้อร้ายนะเธอมาทำไมฮะสอนสิงห์
พี่หม่อมฉันมาหาเสด็จพี่จะให้เสด็จพี่ซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
โอ๊ยฉันไม่ซ้อมหรอกฉันทำแล้วมาแพงไม่เอา
รับดาบไป
อย่าส่งดาบแบบนี้ฉันไม่ชอบ
รับดาบไป
ไอ้ก็บอกว่าไม่ชอบไง
บอกให้รับดาบไป
เอาไปไปไปอะไรละไหมเอาเน่
ไม่ว่างกูอมหมึกอยู่
ยามไส้รู้มาก
เธอกลับไปไปฉันไม่ซ้อมฉันไม่ยอม
เสด็จพี่จะซ้อมหรือไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมมาแล้วจะปราม
โอ้ยฝ่าบาทไม่ได้นะฝ่าบาทมันจะมาปั้มอย่างนี้ไม่ได้มันดูไม่ดีเป็นพี่น้องกันมันไม่ได้คนอื่นเดินผ่านมาผ่านมาคนอื่นเขาชี้ถีที่ตากันได้มันดูไม่ดีนะฝ่าบาท
แล้วจะ
อีเบล มึงทำอะไรกูดิอีเวน
หัวไม้แทงมึงไง
เฮ้ย อุ้ยตกใจก้มไปแวบแรกนึกว่าไอ้ที่เต็บไว้มันหลุด อุ้ยอีเบลทำไมตูดกูไม่รู้สึกหรือว่าตูดกูเป็นอัมพฤกษ์ไปแล้ว
อุ้ยบ้าไม่รู้สึกเลยเหรอ
เออ
แสดงว่าเธอต้องมีประสบการณ์
ใหม่ๆนะกูจะตดดังปี๊
ใหม่ๆนี่ตดดังฟีด
ใช่
เดี๋ยวนี้อ่ะ
อ้า
ถ้าไม่ยอมมาแล้วจะปราม
ปาก ปากมึงเป็นมาก
อย่า
แล้วจะเบาไว้น้องใจ
เจอป้อมเลยฉัน
ลากออกมาดึงขาไว้ ไอ้ทั่วดัง
อย่าทำแบบนี้
อ้าวเฮ้ย
อย่าไปยอม
โอ้ยดูแรงมัน
อ้าวเอาแล้วช่วยกัน
ไอ้เจ็บโอ้โห
ตอนนี้ รถเบนซ์กับรถเบลลุมน้องเอ็กซ์กันใหญ่แล้ว
ไอ้เบล โอ้
เฮ้ย
มึงบ้า
เฮ้ย เฮ้ย
หูกู
ตามไปฝ่าบาทตามไป
ราชบุตรสุภสิทธิ์พยายามวิ่งหนีสอนสิงห์ผู้เป็น